Rolling up the payroll. Do really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอของโปรแกรม Premiere Pro นะทุกคนเพราะว่าผมเพิ่งเจอปัญหานี้สดๆร้อนๆเลยบอกเลย ก็คือผมจะอัดคลิปพากย์เสียงนะนี่คือวิดีโอตัวอย่างนะทุกคน อันนี้เป็นวิดีโอตัวอย่างนะ ก่อนที่จะไปรับชมว่าผมก็เหมือนเดิมครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เออ ทุกคนสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยตรงไมค์ตรงเนี้ยมันไม่สามารถกดคลิกได้เว้ยนี่ตรงเนี้ยตรงไมค์เนี้ย เราไม่สามารถกดคลิกได้ ผมเจอปัญหานี้มาสดๆร้อนๆเลยมาอัดคลิปนะ ผมก็ไปหา วิธีแก้มาผมไปลองกดนู่นกดนี่มามั่วซั่วนะจนแบบ หน้าจอของอันเนี้ย <laughs> มันอยู่ไม่ครบที่ไม่ครบอะไรสักอย่างนะทุกคน ผมก็ไปเจอมา อันนึงเว้ยผมตั้งค่าเกี่ยวกับไมค์นะทุกคน ขั้นแรกผมถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้นะ ก็ให้เรามาเช็คที่ตรงคำว่า edit ครับผม แล้วเรากดมาตรงที่ตรงนี้ครับผมแล้วก็กดมาตรงที่ audio hardware อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็กดเข้ามาเลย นี่ครับผมก็มาดูตรงคำว่าไมค์ ตรงนี้ อ่า input ก็คือเสียงที่ที่เข้าไปในโปรแกรมนะ ของผม ตอนแรกมันขึ้นแบบมันขึ้นชื่อไมค์ตัวนี้เว้ย ตัวไมค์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 ผมอยู่ไหนนะนี่ไมค์ผมตัวนี้เว้ยแล้วมันจะขึ้นว่า เอ่อ no input เออมันจะขึ้น no input นะ ให้เรากดมาเลือกตรงที่ไมค์ของเรา เนี่ย กดไปปุ๊บแล้วมันก็จะถามกด yes ไป แล้วกดโอเคครับผม นี่ผมสังเกตว่าไมค์เราสามารถกดอัดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วสามารถกดอัดได้เหมือนเดิม ไอ้ที่เมื่อกี้คือผมไม่สามารถคลิกได้เลยนะ นี่ผมเปิดให้ดู อ่าผมเปิดเปิดอันนี้ให้ดู audio hardware แล้วเรากดมาตรง no input นะ โอเคไป นี่ครับผมมันจะเป็นสีเทาๆ คือ เนี่ยได้ยินเสียงเมาส์ไหมอ่ะเดี๋ยวผมคลิกให้ดูใกล้ๆใกล้ๆไมค์เลย เห็นปะเราไม่สามารถกดอัดได้เว้ยทุกคน อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดกับทุกคนหรือเปล่าแต่ อันนี้มันเกิดกับผมนะ ผมก็เลยจะมาแบ่งปันความรู้แบ่งปันสาระให้กับทุกคนนะ ก็ มาตรงที่อีกอีกทีนะทุกคนเผื่อใครไม่เข้าใจกดมาตรงที่คำว่า edit แล้วก็เลื่อนลงมา เอาเมาส์ลงมาเนี่ยล่างสุดเลย กดมาตรงที่ audio hardware นะทุกคน แล้วเราก็ให้เลือกไมค์ที่เราใช้เนี่ย ไมค์ที่เราใช้ อยู่ตรงนี่อันนี้ไมค์ชื่อไมค์ผมนะไม่ต้องเอาชื่อไมค์ผมไปทำตามนะ เพราะว่าไมค์บางคนมันชื่ออาจไม่เหมือนกันนะผมก็กดไปแล้วมันจะถามอะอะไรสักอย่างกด yes ไปครับผม แล้วก็กดโอเคนะ หรือบางคนถ้ามันอยู่ที่หน้าอื่นอยู่หน้าเงี้ย ให้เรากดมาที่ audio hardware เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วกดโอเคไปผมก็สามารถอัดเสียง Premiere Pro ได้เรียบร้อย นี่มันก็จะนับเวลาเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็
Rolling up the payroll.
สามารถอัดได้
Really by my good.
หูแตกหูแตก intro ช่องใครโคตรดังเลย โอเคนี่มันก็จะเป็นคลื่นเสียงประมาณนี้ครับทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วผมก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นช่องทางแฟนเพจอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะแล้วก็ IG ฝากไป follow กันด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be.